ดูแลลิ้นจี่ให้ถูกช่วงถูกเวลาสำเร็จแน่นอนครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กกสิพา เอฟ ซี มาเรียนรู้วิธีเทคนิคเฮ็ดให้ลิ้นจี่ลูกดกออกออกดอกดี ลูกดก ลูกติดเยอะนะครับเนาะมาเบิ่งผลงานก่อนครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งก่อนที่จะไปเอาความรู้ลิ้นจี่ออกลูกเยอะออกดอกดี แล้วก็ลูกติดเยอะนะครับ ดูผลงานก่อนครับ ถ้าผลงานพอใจค่อยไปเอาความรู้กันนะครับ นี่ครับผลงานต่ำๆนะครับเนาะเตี้ยๆต่ำๆนะครับเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ดกจำดินครับ เอาละครับวันนี้ก็ผมก็จะเว้าสามเทคนิคเนาะครับเนาะสามเทคนิคที่เฮ็ดให้ลิ้นจี่ลูกดก ออกลูกดกเนาะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะการใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าผสมกับสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบเนาะครับเนาะใส่ตามขนาดต้นเนาะครับเนาะสามโลต่อครึ่งโลสองโลสองโลต่อครึ่งโลประมาณนี้นะครับเนาะสูตรสิบห้าสองโล สูตรศูนย์ศูนย์หกสิบครึ่งโลจังซี่แล้วแต่ลักษณะความใหญ่น้อยของต้นลิ้นจี่นะครับเนาะให้ใส่ช่วงต้นผลเนาะครับเนาะเพราะว่าต้นผลนี่ต้นลิ้นจี่เฮาสิได้ดูดเก็บสารอาหารขึ้นไปลำต้น เพื่อจะออกดอกในปลายปี เขาก็สิกินปุ๋ยในต้นผล จนฮอดฤดูการออกดอกจนเบิดผล เขาก็สิออกดอกเนาะครับเนาะแล้วก็สิออกดอกหลายเนาะครับเนาะในเมื่อเขาสมบูรณ์กินปุ๋ยเต็มที่ตามสูตรที่เขาต้องการ เขาก็สิออกดอกหลายเนาะครับ ในเมื่อออกดอกหลาย ปัจจัยต่อมาที่สองก็คือ อากาศเนาะครับเนาะอากาศเขาต้องได้รับเนาะครับเนาะคือว่าอย่าปลูกชิดกันเกินไป เห็นบ่ครับ อากาศของเขานี่ อากาศได้รับอากาศเต็มที่นี่หมากก็สิรอบต้นเลยครับ หมายความว่าเขาอย่าปลูกชิดเกินไป อย่าให้มีร่มเงาต้นไม้ใหญ่มาปกคลุม แล้วก็การแต่งกิ่งให้ได้รับอากาศที่เพียงพอ ต้นลิ้นจี่เฮาจังสิเป็นออกหมากเนาะครับเนาะสิเป็นหมากหลายเงาใส่ปุ๋ยออกดอกดก รับอากาศเต็มที่ อันดับที่สามก็คือน้ำครับ น้ำนี่ก่อนช่วงฤดูที่เป็นดอกนี่อย่าให้หลายนะครับเนาะให้พออยู่ได้ให้พอได้กินให้พออยู่ได้นะครับเนาะอย่าให้หลายถ้าให้หลายดอกหมากน้อยสิหล่นนะครับเนาะหมากน้อยสิหล่นเพราะว่าเขาอยากแตกยอด ถ้าให้น้ำหลายเกินไป ตอนเป็นดอกเขาต้องให้น้ำน้อยๆครับพอเวลาผ่านไปหมากน้อยสำหัวไม่ขีดไฟนะครับเนาะสำหัวไม่ขีดสำจอมก้อยสำหัวไม่ขีดนี่ครับเขาก็ อัดน้ำเต็มที่ได้ครับบัดนี้ถ้าน้ำไม่พอหมากสิหล่นได้ครับพันนี้ อันดับสามคือต้องอัดน้ำให้พอ พอระยะลูกเล็กหมากน้อยๆครับ สำหัวไม่ขีดสำจอมก้อยให้อัดน้ำเต็มที่ถ้าอัดน้ำบ่เต็มที่ ดอกที่มีก็ไม่มีประโยชน์หยัง เขาบ่มีน้ำเลี้ยงเขาจะสลัดหมากน้อยเลยบ่จับหมากไม่ติดหมากไม่ดกหมากไม่ติดบางต้นแทบจะบ่ติดจักหมากเลยนะครับเนาะ สำหรับลิ้นจี่นะครับ ก็สำหรับ ลิ้นจี่นะครับเนาะก็สิมีสามเทคนิคนี่ถ้าไผเฮ็ดได้ ก็เฮ็ดเลยเด้อครับเบิ่งหน่อยครับ ถ้าไผเฮ็ดได้ก็ให้เฮ็ดครับ โอ้ดก เต็มที่ เบิ่งหน่อยครับ อ่าครับ ต่ำๆเลยเด้อครับเด้อ อ่าครับเน้นย้ำครับ เน้นย้ำ หนึ่งปุ๋ยต้นฝน สูตรสิบห้าผสมกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ สอง อากาศ ให้เพียงพอแต่งกิ่งห้ามต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะครับ สาม เวลาอัดน้ำต้องเข้าใจ ตอนเป็นดอกห้ามอัดน้ำ ห้ามให้น้ำเต็มที่ให้พออยู่ได้ ถ้าหากว่าหมาก ลูกเล็กหมากน้อยๆเต็มที่แล้วสำหัวจำก้อยสำหัวไม่ขีดอัดน้ำให้เต็มที่ ผลผลิตของเฮา สิเหลือหลายเนาะครับเนาะสิเหลือหลายสิจับหลายสิเป็นหลาย ถ้าว่าลิ้นจี่ไผ ที่บ่เป็นหมากบ่เป็นหยังก็ไปสังเกตสามอย่างนี้นะครับเนาะสามอย่างหลักนี่ แสงแดดก็คืออากาศเดียวกันครับแสงแดดอากาศการใส่ปุ๋ยการรดน้ำถือวิธีบ่ ถ้ารดน้ำบ่บ่ถือวิธี ก็บ่มีผลประโยชน์หยังเกิดขึ้นเนาะครับ เอาละครับสำหรับ คลิป บำรุงลิ้นจี่ปลูกลิ้นจี่ให้ลูกดกลูกสวยลูกงามออกลูกเยอะติดลูกดี ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับย่าง จำดิน